สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องมื้อนี้ตำลาวหลายเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันเล็กไปเลยเนาะค่ะได้มาหลายอาจารย์แต่ว่าคันได้มาบ่ครบก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางอ่าตำลาวเนาะอ่าดังเม็ดทรายเนาะค่ะวันที่แปดเนาะพี่น้องเนาะยายไพบ่ได้อ่านให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะสำหรับแนวทางอ่าดังเม็ดทรายตำลาววันนี้เนาะค่ะเนาะ แปดทับสิบเอ็ดทับหกหกเนาะค่ะพี่น้องแนวทางเพิ่นเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเด่นสองที่สุดคือสองหกจัดไปสองห้าสองสี่สองศูนย์สามตัวอยู่ที่ห้าสองหกเอาผู้ใดมักแนวทางน้ำเพิ่นกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดแพนแพนเนาะค่ะแอดแพนแพนให้มาตามลาวเลขเด่นงวดที่แล้วเด่นแปดกับสองมาสองแปดเลยเนาะพี่น้องงวดนี้เด่นแปดกับสองอีกคือเก่าเนาะจ้าเอาพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเด็กเด่นบนเพิ่นเนาะค่ะห้ากับหกว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าห้ากับหกเพิ่นบอกว่าเอ่อห้าศูนย์สอง ห้า หกศูนย์สอง ห้าแปดสอง สองตัวเพิ่นเน้นเพิ่นขีดเพิ่นเน้นเพิ่นขีดไว้ทุกตัวเพิ่นบ่ได้เด่นให้เนาะพี่น้องถ้าถ้าเด่นน่าจะเป็นศูนย์สองกับแปดสองเนาะค่ะเนาะเพิ่นมีอ่าหกแปด ห้าแปด แปดสอง สองห้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หกและศูนย์แปดอ่ายายไพสังเกตแล้วสองตัวเพิ่นน่าจะอยู่ที่อ่าแปดสองเนาะแปดสองกับศูนย์สองเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของแอดแพนแพนเนาะพี่น้องผู้ใดมากัจังว่ากันเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะอ่าเป็นแนวทางของอาจารย์สมัยแอดสมัยกำลังดีว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่างวดนี้เก้าหกเก้าเก้าว่าซั่นเน้นอ่าแปดหกแปดเก้า เก้าแปดหกเนาะค่ะตัวกันอยู่ที่แปดหก แปด อ่า แปดเจ็ด เก้าเจ็ดและหกหกแนวทางของแอดสมัยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่าวิ่งลูดศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่และศูนย์ห้าว่าซั่น ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ห้าศูนย์สี่ว่าซั่นสำหรับแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสูตรใหม่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นเอ่อเพิ่นให้มีมีทั้งสองตัวและสามตัวเนาะจ้าสำหรับแนวทางของคอคนค้นสูตรเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตัวใดละอันนั้นเลขหลายแน่ยายไพก็บ่อ่านคอคนค้นสูตรให้พี่น้องอันแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะเลขหลายพี่น้องมื้อนี้เนาะจ้าอันก็อยากฟ้าวหานำพี่น้องแน่เนาะค่ะเนาะแต่ก็ว่าลงให้เร็วเติบเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้อาทิตย์อยู่ห้าโมงครึ่งเนาะพี่น้องงวดที่แล้วสูตรนี้เด่นแปดกับศูนย์มาแปดเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดนี้เด่นอยู่ที่หกกับแปดพี่น้องถ้าเป็นหกกับแปดถ้าเบิ่งแนวทางอ่าแนวทางของอันเอ่อเอ่อแอดบักแอดบักคำน้อยเนาะว่าเพิ่นให้ตัวใดเอาไปจับหกกับแปดเอาไปจับงวดที่แล้วเพิ่นรูดสองเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เอ่องวดนี้เพิ่นสิรูดตัวใดยายไพก็ยังบ่ได้จื่อของเพิ่นเนาะแต่ว่ามีมาอยู่ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนเนาะน้าอ้วนบอกว่ารูดสองกับสามเน้นสองศูนย์ สองเก้า สามศูนย์และสามเก้าเนาะจ้าสามตัวอยู่ที่สี่สองศูนย์ สี่สองเก้า สี่สามศูนย์แถมสองหนึ่งนำเนเด้อว่าซั่นอันนี้คือแนวทางของน้าอ้วนเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดดาสายรูดเนาะแอดดาสายรูดบอกว่ามื้อนี้รูดแปดรองสี่เนาะค่ะแปดหก แปดสี่ หกสี่อ่าแปดหกสี่เนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าของพี่ชายเนาะค่ะเนาะพี่ชายของแอดอ้ายมันหมอลำเนาะค่ะงวดที่แล้วเลขเด่นเพิ่นเข้าได้พี่น้องเพิ่นเด่นหนึ่งกับสองเนาะจ้ามามาถึงหนึ่งถึงสองเลยเนาะค่ะงวดนี้เด่นเจ็ดกับแปดเนาะค่ะฟันเจ็ดตัวเดียวว่าซั่นอ่ามีอยู่ที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหก แปดเจ็ดและแปดสอง สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่งและสี่เจ็ดสองแนวทางของอ่าเพิ่นซื้อท่องใบเนาะเพิ่นซื้อท่องใบเนาะค่ะเป็นแนวเป็นเป็นพี่ชายของอ้ายมันหมอลำเนาะค่ะเนาะเพิ่นซื้อท่องใบเนาะพี่น้องจำซื้อไว้เนาะค่ะเนาะอ่าเพิ่นเพิ่นคำนวณแทนน้องชายเพิ่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาลาวดวงเดือนเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าฟันศูนย์ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สี่ศูนย์อ่าแปดศูนย์เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสามแปดศูนย์ว่าซั่นพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าลาวลูกชิ้นปิ้งว่าซั่นเพิ่นว่าเด่นสี่ฟันสี่ หนึ่งสี่ ศูนย์สี่ หกสี่และแปดสี่มักกะจวดจาดเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยฟ้าฮ้องพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นฝนตกแห้งแห้งพี่น้องมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าจับคู่ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า ศูนย์หก หนึ่งหกและสองหกว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจับปูนาว่าซั่นพี่ปูนาคือหายไปไสเนาะว่าซั่นจับปูนาฝนมาแล้วจับปูนาว่าซั่นเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าคันมักก็พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดรวยๆว่าซั่นพี่น้องจ้าแอดรวยๆบอกว่าหนึ่งศูน หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก สองสี่ สองหก และสี่หก แอดรวยๆว่าสั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเบิ่งแอดรวยๆแล้วมาเบิ่งแนวทางของแอดอาร์ตเนาะ แอดอาร์ต สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สามสอง สามหนึ่ง สามศูนย์ สองหนึ่ง สองศูนย์ และหนึ่งศูนย์เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดรวยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอ่าเป็นแนวทางของแอดลีลาเนาะค่ะแอดไทยลีลาเด่นศูนย์กับแปดฟันศูนย์เนาะจ้าศูนย์สอง ศูนย์สี่ แปดศูนย์ แปดหก แปดศูนย์สองตัวเด่นเพิ่นเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดไทยลีลาเนาะพี่น้องมักกับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดมีเนาะแอดมียายไพ่กับมักอ่านอ่ายายไพ่กับอ่านแต่ตัวเด่นเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ฟันหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งห้าว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นเนาะแอดนั่นบอกว่างวดนี้ชนอยู่ที่ศูนย์สี่เก้าว่าซั่นพี่น้องอันเน้นเอ่อเพิ่นเด่นอยู่สี่ศูนย์ สี่หนึ่งเพิ่นเด่นสี่ศูนย์กับเก้าศูนย์ตัวรองสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม เก้าหนึ่ง เก้าสองและเก้าสามตัวกันเก้าแปดกับสี่แปดเนาะค่ะอพิจารณาได้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคอคนค้นสูตรเลขเด่นงวดที่แล้วเด่นหนึ่งกับสาม มาหนึ่งเนาะจ้างวดนี้ก็หนึ่งกับสามเหมือนเดิมตัวไหนจะมาเนาะมาหนึ่งข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเนาะงวดนี้ตัวใดจะมาหนึ่งกับแปดเออหนึ่งกับสามคือเก่าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรหนีฟ้าหลังฝนแม่นบ่ล่ะพี่น้องงวดที่แล้วเด่นแปดกับสองเนาะค่ะเนาะงวดนี้เด่นหกกับศูนย์ หกกับศูนย์ตัวใดจะมาว่าซั่นพี่น้องพิจารณาได้เลขเด่นเลขวิ่งแอดรัชนกกับเขาดีได้พี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์นิวัฒน์เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าฟันสามกับหกฟันสามว่าซั่นเน้นสามแปดกับหกสอง เนอ่าสามแปดหกสองฟันสามเจ็ดสี่สามเจ็ดและเก้าหกสามเนาะค่ะ จำซื้อเพิ่นไว้พี่น้องแอดนิวัฒน์เนาะค่ะแคปหน้าจอดูแนวทางงวดนี้เป็นงวดแรกแก้ให้เอามาลงให้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะอ่าแนวทางของแอดทอนเด่นหกว่าสั่นพี่น้องจ้าเด่นหกกับแปดเนาะหกศูนย์ หกสี่ แปดสี่ แปดศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ ศูนย์แปดสี่ยายไพ่ฝันอยู่เมื่อคืนจื้อบ่ได้ว่าฝันว่ามีผู้เอ่อผีหลอกพี่น้องมาบอกเพิ่นอ่าเพิ่นมาเป็นอ่าเป็นนั่นเป็นฟางเนาะพี่น้องเนาะเป็นฟางมาแล้วก็มาแปลงร่างเป็นผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะก็มาบอกเอ่อจื่อบ่ได้พี่น้องจื่อบ่ได้เลยเพิ่นบอกตัวแดงจึ่งครึ่งเลยแต่ว่ายายไพ่จื่อบ่ได้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดรัชนกเนาะค่ะเด่นบนอ่าเด่นสิบบนแปดกับหกเด่นหน่วยบนศูนย์กับสองว่าซั่นรูดแปด รูดแปดกับศูนย์เน้นๆคือแปดศูนย์ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นให้มาเน้นๆคือแปดศูนย์เลยกับหกศูนย์เนาะจ้ะเอาแคปหน้าจอเลยพี่น้องศูนย์หกสอง ศูนย์แปดศูนย์ อ่า สองแปดศู นย์ สองหกศูนย์ อ่า ห้าแปดศูนย์ ห้าแปดสี่ สำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะเอาพิจารณาได้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ฟันแปดศูนย์ล่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางอ่าแอดการ์ตูนเนาะค่ะเนาะแอดการ์ตูนให้มามาเบิ่งค่ะพี่น้องแอดการ์ตูนบอกว่าจังใดเด่นอยู่ที่เก้าศูนย์หนึ่งว่าซั่นเนาะจ้ะอ่าเก้าสาม เก้าสี่ เก้าสาม เก้าสี่ สี่ห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ และหนึ่งห้าสำหรับแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเด็กเซียนเนาะเด็กเซียนบอกว่าเด่นสี่กับเจ็ดเม็ดเดียวแขนๆคือเจ็ดแปดว่าซั่นพี่น้องอ้าวสองสี่เจ็ดแปด แปดสองสามสี่ สามสองเจ็ดแปดเอ่อแปดเจ็ดเนาะค่ะแล้วก็สี่เก้าห้าเจ็ดเนาะค่ะอ่าสำหรับชุดเน้นเพิ่นชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางมันมาแล้วฟันแปดเนาะชนกันกับแนวทางของแอดรัชนกอยู่ที่ แปดเนาะค่ะแอดรัชนกให้มาแปดกับสอง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เดี๋ยวได้ไพ่จับชุดวินอยู่ที่สองสาม สี่แปด เอาไปวินกันได้เลยพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเน้นแปดเนาะเพิ่นเน้นแปดนะกันนับแปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดแปดเนาะจับให้จังสี่อ่ะคือเพิ่นเด่นแปดเนาะค่ะแอดรัชนกก็เด่นแปดเนาะ มาเบิ่งค่ะว่าพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะเอาจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ก็แปดสองอ่ะเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ เนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ยื่นเนาะตามเล่าบนล่างหกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า แปดศูนย์และแปดหนึ่งมักแปดหยังกระจวดเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าแนวทางของ เอส เจ พี เนาะบนล่างยายไพ่บ่เดี๋ยวมาให้เนาะพี่น้อง งวดที่แล้วค่ะสองแปด งวดนี้เพิ่นเด่นอยู่ที่ห้าหก หกหก หกแปดและหกเก้า ห้าหก หกหก หกแปดและหกเก้าสำหรับแนวทางของ เอ่อ เอส เจ พี เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เด่นล่างและเด่นบนและอ่อนเหนือเนาะค่ะ อ่าศูนย์แปด ศูนย์สอง หนึ่งสอง ห้าแปด อ่าห้าสองและสองสองเนาะจ้ะเด่นล่างสองเด่นบนหกเจ็ดกับหกเนาะจ้ะอ่าเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม หกศูนย์ หกสองและหกสาม อ่าสองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดสอง สองหกศูนย์และสองหกสองอุ้ยสองหกศูนย์นี่ชนกันสามตัวบนตัวเน้นเลยกับแนวทางของอัน อ่า แนวทางของเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นเอกการ์ตูนเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเด่นอ่าศูนย์กับแปดมาตัวหนึ่งแปดมาแห้งพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นแอดนำภูวสันเด่นสองสี่หกศูนย์เนาะค่ะรวมพลสองสี่หก สี่หกศูนย์เม็ดเดียวสี่หกศูนย์ สองตัวเน้นสี่หกและหกศูนย์มักตัวใดกระจวดจาดเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เสน่ห์เนาะอาจารย์เสน่ห์บอกว่าสาม เก้าแปดศูนย์หนึ่ง ลองจับเบิ่งค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอันนี้ชุดเต็มชุดใหญ่ชุดดังชุดเดิมเพิ่นเนาะค่ะ อาจารย์เสน่ห์เนาะ เพิ่นบอกว่า แปดสามห้า หนึ่งสี่หก เก้าเด่นเก่าว่าซั่นมีแปดคือกันเนาะพี่น้องแปดอะไรดีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางของลุงนินอุ้ยพี่น้องฟ้าฮ้องบักแฮงเลย อ่า เป็นแนวทางของลุงนินลุงนินบอกว่าเด่นสอง สาม สอง เจ็ด เน้นสอง เจ็ดกับหนึ่ง สามเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าฟ้าฮ้องแฮงค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางของแอดปูเนาะ แอดปูให้มาแอดปูบอกว่าจังสี่มื้อนี้เด่นศูนย์ว่าซั่น วันนี้ศูนย์ตัวเดียวก็รวยแล้วว่าซั่น ศูนย์อะไรดีล่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า อ่า เจาะที่ศูนย์กับหกว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเบิ้ลศูนย์ศูนย์กับหกหกเนาะจ้ะ พี่น้องเอ้ย ขอ เอ่อ ขอโทษขอความแจ้งเตือนเนาะจ้ะ ชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่มีชุดเจาะมาเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง อ่า หนุ่มสุพรรณเนาะ เด่นเก่าก็ศูนย์ตำราววันที่แปดเนาะค่ะ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม และศูนย์สี่ แนวทางหนุ่มสุพรรณฟ้าห้องแห้งพี่น้อง ฝ่าวบักคักเลยต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะ เด่นศูนย์กับสอง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด เก้าสอง สองสอง สี่สอง หกสอง แปดสอง เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดไนเนาะ เดี๋ยวสิว่ายายไพ่จะบ่ได้แอดไนมาให้ข่อยบ่ได้มาค่ะพี่น้อง มีชุดเต็ม อ่า ชุดเต็มชุดสี่โตแล้วก็ชุดตัดเน้น เพิ่นบอกว่าหนึ่งเง่าไปเลยว่าซั่น ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่ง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 สอง ดีที่สุดคือหนึ่งสี่ว่าซั่นพี่น้อง ศูนย์หนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่ และสองหนึ่งสี่ ชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางแอดไนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง น่าจะเป็นแนวทางของแอดนำค้างเนาะ จำลายมือเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้อง ยายไพ่ตาลายพี่น้องแคปหน้าจอสามตัวบนและสองตัวเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของแอดนำค้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเกษตรหน้ายาวาซั่น เพิ่นให้มาศูนย์สี่ข้างล่างหนึ่งสอง อะไรเนี่ยสองสองแปดสองโอ้ยไม่ใช่ งวดนี้เพิ่นให้มาเอาละยายไพ่มัว เน้นๆหนักๆสามแปดสามสองอ่าสี่แปดและสี่สองว่าซั่นชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้ะ ผลที่ออกเพิ่นให้มาว่าซั่นงวดที่แล้วเข้าหนึ่งแปดเนาะจ้ะงวดก่อนพุ่นเข้าสองสองน่าจะเป็นแนวทางล่างเพิ่นอย่างเดียวเด้นี่พี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ สูตรนี้เลขเด่นเข้าดีจริงงวดที่แล้วแปดศูนย์สองเนาะพี่น้องเนาะ มาทั้งแปดทั้งสองเลยเนาะจ้ะ งวดนี้หก อ่าหกแปดศูนย์ หกแปดศูนย์เด่นบนล่างว่าซั่นพี่น้อง เอาสองตัวแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางสูตรนี้เล่าพัฒนาว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดไตฟ้าเนาะ เด่นหกกับเจ็ด หกสาม หกเก้า เจ็ดหก เจ็ดสาม และเจ็ดเก้าเนาะค่ะ แอดไตฟ้าเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ เอาคือมีมาดูเทวสันเนาะพี่น้อง แนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะ แม่สุรีให้มามื้อนี้เด่นเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดเก้า เจ็ดหก ในใจแม่กะเจ็ดหก ระวังเบิ่นเจ็ดเจ็ดแม่สุรีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เอาพี่น้อง สุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สุดที่แม่สุรีนี่แหละยายไพเอามาให้มีซ้ำนี่เนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า